แบ่ง เทศจน
แม่
พ่อแหงบ่เห็นหยังดอกแม่ลอง
ขอพูดนะ
ห้องบันไดกระจอยบ่เห็นถิ่มดอกใสขัน
หาผู้น้ำผู้เฒ่าเด้อ
ขอจาก2-3,000แน่เป็นหยังละแม่ออก ผู้ ที่นั่งอยู่ขอบขอบ ไปขอน้ำผู้ละไพ ผู้ที่นั่งอยู่ข้างในค่อยขอน้ำผู้ละเก่า ส่วนผู้เฒ่าค่อยขอน้ำผู้ละสาว ผู้ละสาว ส่วนผู้บ่าวกับผู้สาว สัมบักโลมาขอน้ำผู้ละบาท ขึ้นมาถึงศาลาเห็นพ่อใหญ
คือบักจ่ามามึงหูถอดดิ
่แม่ใหญ่นั่งอยู่ข้างธรรมานี่
คือบักจ่ามามันสิถอดปลั๊กข้างหลังออกคุณเด้
ขอจากผู้ละ20
บอกมันมา
บาทแน่เป็นหยังคุณโย
มึงหูถอดดิ ให้บักจ่ามาถอดปลั๊กออก
ม โอ้ยนอ โยมแม่เอ้ย ศรัทธาเจ้าบ้านกลุ่มเก่าอย่าขี่ที่ หลายเด้อ ให้เจ้าที่ก็พกพา ก็เอาแบ่งมาป้อนลง โอดพอโมทนานอกะน้ำพามผู้จนยาก พวกเจ้าท่านมือนี้
เนี่ยสายนี่ดึงออกเลยนี่
บุญสิได้สาดสิมา
สายไม้ลอย ดึงดีๆดึงออกเลยไม่ต้องเดเข้าไปไม่ต้องเดมือเข้าไปดึงออกมาเลย
โยมแม่เอ้ยเปิดว่าท่านต่างทิมกับเผาผีต่างเอาทาน ทานบาทหนึ่งสิได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ขันโยมพ่อโยมเมียบ้านกลุ่มเก่า ท่านให้บักพามคนละสีคนละหา
วัดจะได้ว่าได้
วันที่ 1 เมษา
แอคโคนั่นแอคโคนี่ใหม่แล้ว
พวกหมู่เจ้าสิรวยไง
ใหม่เลยวะ แอคโคใหม่เลย
บุญ กุศลที่พวกเจ้าขอไป กันไปมา
ใส่ตัวนี้เบิ่งล้อมึงนะ
สิส่งเสริม เย่แม่ นอ บักสู้ชกไปขอรอบสอง บนรวยคือเก่าดอกไม่ใหญ่ มันไปแต่ข้องเก่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านกลุ่มเก่าก็จำได้มาอีกแล้วมาอีกแล้วว่าสันว่า อย่าให้มันเด้อสูพะนะว่าผู้เฒ่าบอกกัน บักโลมากก็ได้หนังกระติก ก็มายิ่งสะดากข่อยไม่ใช่ว่า <laughs> เจ็บเจ็บทั้งแสบทั้งเจ็บบาดนี้โอ้ บักโลมากก็จื้อได้ไปไปนี่นี่พะนะว่าหนังกระติกถึกหัวได้นี่พะนะ บักโลมายิ่งหนังกระติกมาถึกกับห้อนตองแล้วก็แล่นเสร็จแล้วไปไง ไปหาเซียวเซียวเอ้ย กลับมาถามเอาเงินน้ำเซียว เซียวก็ว่า เงินโตเฮาเอาไปใส่เบิดละหมอบ่ยังจักบาท เมียก็แอวเอาเสียปากกาแลง ลูกสาวเฮาอีอันท่องอมิตตาก็แอวเอาเกือบสุนยอง เกือบสุนสูง บาดนี้เฮาบ่มีเงินให้เอาจังซี่ซะเสียวเอาจังไดหมอ เฮามีลูกสาวอยู่นี่ชื่อว่านางทองอมิตตา อายุ17-18 ปีบ่ทันได้ผัวจักเทีย เฮาสิยกลูกสาวนี่ให้โตแทนเงินค่าหนี้400 บาทสิเอาบ่หมอ บาดนี้บักพามชูชกก็เลยว่าก็แล้วแต่โตสิตกสิแตงเสียว ลูกสาวโตมันสิเอาเฮาบ่ล่ะเฮามาคือเฒ่าซ้ำโตซ้ำพอมัน บ่เป็นหยัง นางทองพ่อกับแม่เว้าขึ้นกับฟังเบิดนั่นละเอาเบิดนั่นละว่าซั่น ก็เลยยกนางทองอมิตตาให้บักพามชูชก บักพามชูชกได้นางทองอมิตตาก็สู้เขาเล่าขวัญอยู่หันละแม่ใหญ่ อยู่เฮียนพ่อเฒ่าเฮียนเซียวนั่นล่ะพอตะสู้เขาเล่าขวัญแล้วบักชูชกก็เลยพานางทองอมิตตา ลาเซียวสหายกลับไปเอานางทองไปอยู่บ้านทุนวิทย์ คันไปอยู่บ้านทุนวิทย์แล้วจังซี่ นางทองอมิตตาก็เกิด